เหตุขึ้นฟังเสียงป้าของผู้เสียชีวิตค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถนนไม่ดีเพราะว่า
จุด เดียวนะเอามา
ตื่นเช้ามาพ่อเขาก็ขับรถไปดูก็มันวิ่งอยู่ลึกๆอยู่ ทีนี้พอสายมาเขาก็มาลงหินปุ๊บเลยเรียบร้อยแล้วถนนดีแล้วค่ะทีนี้ ต่อไปก็คงอยู่กับตายายเขานี่แหละค่ะโอ้เขาร้องไห้ทุกวันค่ะจะนอนก็ร้องไห้ยิ่งพี่สาวก็ร้องไห้ตลอดเลยก็สงสารมากเลยค่ะเห็นเขาร้องไห้ทีไรป้าก็ร้องไห้ทุกทีเหมือนกันก็มันทนไม่ได้อะค่ะคือวันแรกที่เทศบาลเขาบอกบริษัทเขาจะมาเยียวยาเบื้องต้นช่วยค่าทำศพสองหมื่นแต่ยังไม่เห็นนะคะ ใช่ค่ะอยากให้เขาดูถึงเด็กด้วยให้สงสารเขาด้วยอะค่ะเราไม่ต้องการมีคดีความเราขอแค่ว่าช่วยมาเยียวยาแล้วก็สงสารลูกเขาบ้างอะพ่อแม่เขาก็แก่แล้ว
ผู้เสียชีวิตอายุ สามสิบ ปี ชื่อคุณรัชนีกรค่ะ เป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลลูกสองคน ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากแล้วด้วย ทางพ่อผู้เสียชีวิตหลังจากทราบข่าวลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะคะ ถนนนั้นมีการปรับปรุงพื้นผิวการจราจร มีลักษณะเป็นหลุม เหมือนกับขุดหลุมเอาไว้เพื่อเตรียมจะเทพื้นแต่ว่ายังไม่ได้เท ที่สำคัญก็คือไม่มีป้ายสัญญาณแจ้งเตือนแต่อย่างใด ทางคุณพ่อเห็นสภาพถนนแล้วก็ตกใจเหมือนกัน อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแสดงความรับผิดชอบค่ะ สงสารหลานทั้งสองคน นี่คือสภาพที่เป็นแบบนี้ แล้วมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตขับมาในช่วงเวลากลางคืนเกือบจะห้าทุ่ม เนี่ย
อันนี้คือทำแล้วนะ
ค่ะ
นี่คือนี่คือทำแล้วนะ ทำเมื่อวานหลังเกิดเหตุใช่ไหม
ใช่ค่ะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ
หลังเกิดเหตุปุ๊บทำแล้วนะ อ่า
เยี่ยม
แต่ตอนแรกตอนหน้านี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ตอนแรกไม่ได้เป็นแบบนี้
ไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ ทางผู้ตายรับผิดชอบทุกอย่างภายในบ้านนะคะ ส่งเสียค่าใช้จ่ายดูแลลูกดูแลพ่อดูแลแม่ผ่อนบ้านผ่อนรถ ตอนนี้เหมือนกับคุณป้าเลยค่ะ ทางคุณพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าสงสารหลาน หลานร้องไห้ทุกวันลองฟังเสียงพ่อผู้เสียชีวิตค่ะ
ที่สมควรเนี่ยด้านซ้าย